สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ พี่น้ำเงินนำทรัพย์ขึ้นรถขนส่งเรียบร้อยนะคะ NT 554 54 แรงม้าค่ะ ใบมีดแดนดีนาผ่านพ่นใหม่ แล้วก็โรตารี่ใหม่นะคะ ปลายทางที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางค่ะ ตัวนี้ส่งไปเป็นเขยเมืองรถม้าจังหวัดลำปางนะคะสำหรับ NT 554 คันนี้นะคะ พี่ต้องนะคะ ทีมงานจาก VN Service มาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ เตรียมออกเดินทางนะคะคันนี้นะ คุณลูกค้ามาสั่งจองสินค้าเอาไว้ และได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าวันพรุ่งนี้ 2 พฤศจิกายนนะคะ จัดขึ้นขนส่งให้เรียบร้อยเนาะปลายทางเมืองรถม้าจังหวัดลำปางค่ะ พรุ่งนี้รอรับพี่น้ำเงินนำทรัพย์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรมีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองจบกลางอากาศได้ด้วยคันนี้ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่สศิรักษ์และครอบครัวมากๆ สั่งจองเอาไว้พรุ่งนี้รอรับพี่น้ำเงินนำทรัพย์ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ล้างลงต่อก่อน